สวัสดีครับผม สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม FC พ่อฮักแม่ฮักบักหล่าน้อย มานะชัยเพชรบ้านแพง ผมนพภูผาครับผม คุยกันช่วงเช้าวันที่ 24 นะ 25 บอกมาเลย <coughs> เช้าวันที่ 25 นะครับเนาะ ว่าสิไปอยู่จังหวัดใดเล่นจังหวัดใดก็ยังอาญะคือเก่าครับ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง <coughs> พ่อใหญ่โจที่ไปบ่ไปก็บ่มีปัญหาอิหยังเนาะ เพิ่นมีทีมงานที่มีความสามารถอยู่แล้ว ศิลปินพระเอกนางเอกเก่งอยู่แล้ว ทีมงานกรรมการเพิ่นสุดยอด มือขวามือซ้ายเพิ่น <coughs> เพิ่นสิไปบ่ไปก็บ่เป็นหยังพี่น้อง <coughs> มานะก็มี อุ๋งอิ๋งก็มี ทุกสิ่งทุกอย่าง ศิลปิน สุสายใย อ๋อมแอ๋ม ต้นวิมลชัย วัดศิวดล หลายคนพี่น้อง พระเอกรุ่นใหม่ๆ น้องปามี่ หลายแฮงนะครับ ที่สร้างเรื่องราวเป็นบทละคร เป็นลำกลอน เป็นลำเพลินออกมาได้อย่างสวยงาม แต่ที่สิมาเว้ามื้อนี้ก็คือน้องมานะ น้องมานะนี่ หลังๆ มานี่ รอแล้วรอเล่า เฝ้าแต่รอ รอน้องออกฉาก เฝ้าแต่รอ บ่เห็น บ่มี บ่แม่นบ่เชื่อ แต่เชื่อ เชื่อว่าบ่เห็นน้องอยู่ในฉากเลยช่วงนี้นะครับ ก็รู้สึกแปลกๆ อยู่ว่าเป็นหยังบักหล่าน้อยคือบ่ได้ออกฉาก แต่งตัวแล้วรอเก้อ ร้องเพลง <laughs> เฮาสิว่าจั่งใดดี <coughs> มื้อนี้ยังบ่รู้ว่าไปเล่นอยู่ไส เว้าความจริงจากใจออกมาก่อน เพราะว่าบ่เห็นน้องเข้าฉากหลายแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรมานะชัยไม่ได้อยู่ในบทพระปิ่นแก้ว หรือว่าจั่งใด เฮาก็บ่เข้าใจเนาะ FC พ่อฮักแม่ฮักก็ถามมาหลายคน ก็ลงอยู่ในคอมเมนต์ แต่งตัวรอเก้อว่าซั่น เฮาก็นั่งเฝ้าหน้าจอก็รอเก้อนะ <laughs> บักหล่าไปทางใด อาจจะไม่ใช่สาระ อาจจะใช่สาระ ทั้งสองกรณี แต่จริงๆ แล้วมันก็น่าจะมีสาระ เพราะว่าปกติแล้วพระปิ่นแก้วก็สิออกฉากร้องเพลงม่วนๆ หวานๆ หลังๆ มาบ่มีเลย เฮาก็บ่เข้าใจว่าเพิ่นจัดจั่งใดเนาะครับเนาะ น้องก็จะได้ร้องไม่กี่เพลง แต่เต้นก็สิเต้นเป็นส่วนหลาย พี่น้องว่าคือผมบ่ พ่อๆ แม่ๆ ว่าคือผมบ่ ผมบ่เห็นน้องเด้ หรือว่าผู้ใดเห็น หรือว่าผู้ใดเห็นเข้าฉาก คอมเมนต์คุยกันได้ครับ คอมเมนต์คุยกันได้ มานะชัยเรายังไงยังไงก็มื้อนี้เพิ่นใส่ มื้อคืนเพิ่นใส่ชุดลำเพลินสีแดง งามหลายนะครับ หน้าตาอ๊อเตาะอ๊อเตาะอยู่ <laughs> มันก็บ่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอิหยังมากมายหรอก แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นประจำประจำมันหายไป มันหายไปจากช็อตนั้น จากฉากนั้น เราก็เลยแค่สงสัยซื่อๆ ว่าเป็นหยังเพิ่นคือหายไป เป็นหยังเพิ่นคือบ่ได้เข้าฉาก อิหยังประมาณนี้นะครับ หรือว่าเพิ่นเข้า หรือว่าผมบ่เห็นบ่ แม่นบ่ ถ้าบ่เห็นนี่มันก็สิเป็นไปบ่ได้ มันก็สิยังแปลกๆ อยู่ หลุดสายตาไปได้จั่งใดเนาะครับเนาะ บ่แม่น น้องจะต้องมีฉาก อันนี้สิเป็นแต่ชาวบ้าน ชาวบ้าน ซุปตาร์ ซุปตาร์ของพ่อๆ แม่ๆ ก็คือซุปตาร์นะครับเนาะ สิเฮ็ดหยัง สิอยู่หม่องใด ก็ต้องสู้ต่อไป สู้ทั้งทีมงาน สู้ทั้งภูผาก็คอยเป็นกำลังใจให้อยู่ แต่ละฉากแต่ละตอน ถึงอาจจะได้เบิ่งแหน่ บ่ได้เบิ่งแหน่ ถึงอาจจะเข้าไปอยู่ในไลฟ์สดแหน่ แป๊บปั๊บแป๊บปั๊บก็ออก เพราะมันก็มีงานมีการต้องเฮ็ดนะครับเนาะ พ่อๆ แม่ๆ พ่อฮักแม่ฮักเพิ่นก็ให้กำลังใจลูกเพิ่นตลอดเวลานะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นเรื่องสินทรัพย์นิดๆ หน่อยๆ มื้อหนึ่ง 1,000 2,000 3,000 จั่งซี้ มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของมันน่ะ ของบ้านฮักที่จะทำกิจกรรมตัวนี้ให้ลูกชายนะครับเนาะ เพื่อที่จะบ่ให้น้อยหน้าใคร ด้อยค่ากับใคร หรือว่าดูแล้วจะให้ดูมีสมศักดิ์ศรี ให้มันเป็นราศีของลูกชายเพิ่นนะครับเนาะ โดยการหยิบยื่นมาลัยให้ทุกวัน มื้อละพวงสองพวง เป็นปกติ แต่ว่าบางครั้งบางคราวช่วงหลังๆ มา ฉากมันหายไป ฉากหนึ่งมันหายไป ฉากพระปิ่นแก้วหายไป ก็มีคนทวงถามมา หรือว่าเขาหยุดบ่ หรือจั่งใด เฮาก็บ่เข้าใจนะครับเนาะ ภูผาก็เลยอยากทราบ อยากรู้ว่าเป็นอะไรยังไง เหตุการณ์มันเป็นยังไง
ช่างผู้รับเหมา 2 ห้อง 1 ครับ พื้นที่ครับ
28 ครับ นี่แหละครับ ชีวิตหมอลำนะครับ บางครั้งก็ต้องเปลี่ยนแปลงบท บางครั้งก็ต้องเปลี่ยนแปลง แต่มันก็ปกติแล้วเพิ่นสิบ่ค่อยเปลี่ยนแปลงเด้ ผู้ใดร้องเพลงใดนี่ก็สิร้องเพลงนั้นตลอดไป ผู้ใดอยู่ฉากใดก็สิให้อยู่ฉากนั้นตลอดไป เป็นแบบนี้นะ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ อาจจะตึงๆ นิดนึงนะครับเนาะ อาจจะไม่ใช่แบบความบันเทิง แต่ว่าเอามาเล่าสู่กันฟัง โอ้ย เจ็บแข้ว เว้าสู่พ่อๆ แม่ๆ ฟังนะครับ ว่าบักหล้าเฮาหายจากฉากหนึ่งไป ไปอยู่ไสน้อ แต่งโตเก้อ แต่งโตรอ อิหยังประมาณนี้ โอ้ สงสาร แต่ศิลปินเราก็เว้าบ่ได้เนาะ ครับผม จั่งใดก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับ สู้ๆ ผู้ใดมีเนื้อหาหรือว่ามีข้อมูลคอมเมนต์มาให้ภูผาได้เบิ่งแหน่ อยากรู้คือกันครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกๆ ท่าน ทั้งทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทั้งบักหล้าน้อย อาแคท มานะชัย เดินทางให้ถึงจุดหมาย ปลอดภัยทุกเส้นทาง ครับผม สวัสดีครับ